เฉโปบะหมี่เกี๊ยวเป็ดย่างในตำนานที่ไม่มีใครไม่รู้จัก ขอนแก่นจัดเต็ม วันนี้เราพามาที่ร้านเฉโป เป็นร้านประจำของพี่เอและพี่เมย์เขามีเมนูที่หลากหลายมาก ไม่ว่าจะเป็นบะหมี่เกี๊ยว เป็ดย่าง หมูแดง หมูกรอบ และข้าวขาหมู วันนี้พี่เอพี่เมย์สั่งบะหมี่เกี๊ยวน้ำและบะหมี่เกี๊ยวแห้งเป็ดย่าง จะบอกว่าเขาให้มาล้นๆถ้วยแบบนี้เลย
เส้นโคตรดีอะ
ที่เด็ดของร้านนี้คือบะหมี่เส้นแบนเหนียวนุ่ม เขาคัดสรรและใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพในการทำ รสชาติมีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใคร พี่เอขอรับประกันรสชาติได้เลยว่า
อร่อยมาก สุดยอด เป็ดย่างโคตรเด็ด
ต่อกันที่เป็ดย่างสูตรเด็ดของทางร้าน เป็นเมนูที่ไม่เคยพลาด มาทุกครั้งจะต้องสั่งทุกครั้ง เมนูที่ทุกคนต้องได้ลองสักครั้งในชีวิต ดูจากสีหน้าพี่เอก็รู้แล้วว่าอร่อยแค่ไหน และที่ขาดไม่ได้บะหมี่เกี๊ยวน้ำสูตรเด็ดของทางร้าน ขอบอกว่าถ้าใครชอบบะหมี่เกี๊ยวน้ำจะต้องถูกใจเหมือนพี่เมย์แน่ๆ น้ำซุปกลมกล่อมคู่กับบะหมี่เหนียวนุ่มลงตัวมาก พิกัดร้านตั้งอยู่ถนนมิตรภาพ ถ้ามาจากเซ็นทรัลลอดอุโมงค์ออกมา ร้านจะอยู่ทางซ้ายมือ ของอร่อยในตำนานเมืองขอนแก่นแบบนี้ ใครไม่มาลองบอกเลยว่าพลาดมาก ขอนแก่นจัดเต็มขอแนะนำเลยครับ